สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดออกจ้าเลยโป๊ดคิดว่าจะไปเดินออกกำลังกายนิดนึงเราจะพาทุกๆคนดูบ้านในหมู่บ้านไปด้วยนะคะโป๊ดก็เปลี่ยนใจ <laughs> โป๊ดออกไปกระโดดเชือกมา150 ทีแล้วก็เข้าบ้านโป๊ดก็เลยมานึกว่าเอ้ยเดี๋ยวพูดเรื่องประตูดีกว่านะคะ นี่นะคะคือประตูนี่นะคะ ประตูเลื่อนนะคะ ทุกคนได้เห็นตอนต้นวิดีโอแล้วนะคะ เป็นประตูบานเลื่อนโป๊ดจะเล่าถึงเรื่องประตูบานเลื่อนกับความวิตกในอดีตของโบ๊ทเองนี่แหละโบ๊ทอยากรู้ว่าคุณนะคะ ที่เคยอยู่บ้านที่มีประตูบานเลื่อนนะ คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลอะไรบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคย แล้วคุณมีบ้านที่คุณอยู่เนี่ย มันเป็นแบบที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล คุณทำยังไงให้ความวิตกกังวลหายไปนะโป๊ดขอ ไปนั่งก่อนนะคะ เพราะว่ายืนนานๆแล้วโป๊ดจะเมื่อย <laughs> คือประตูบานเลื่อนที่คุณเห็นเนี่ยนะ ตอนที่โป๊ดมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยโป๊ดก็ระแวงเหมือนกันนะ ระแวงมากเพราะว่าโป๊ดจะอยู่บ้านคนเดียว พูดเรื่องบ้านแล้วก็รั้วบ้านไปแล้วนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะ คุณไปหาดูก่อนนะ คุณจะได้เข้าใจนะคะ บ้านที่นี่ไม่มีรั้ว เดินเข้ากันได้สบายเลยอะ่ะ เดินทะลุหลังบ้านหน้าบ้านได้สบายเลยอะ่ะ ประตูหลังบ้านเนี่ยมันเป็นประตูบานเลื่อน แล้วมันเป็นประตูกระจกใส โป๊ดก็นึกไง ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับอยู่กลางวันกลางคืนไม่ค่อยนึกอะไรเพราะกลางคืนพี่เตยอยู่ด้วยไง กลางวันเราอยู่คนเดียวไงโป๊ดก็นึกว่าเอ๊ะ ถ้าเรานอนหลับอยู่กลางวันน่ะ แล้วมีคนมาทำไงดีอ่ะ คือถ้าเกิดคนร้ายไม่ดีอ่ะเขาก็แบบทุบกระจกทีเดียวอ่ะ แตกก็เข้าได้แล้วใช่ป่ะโป๊ดก็กังวลอยู่หลายวัน วันหนึ่งโป๊ดก็คิดใหม่ ถ้าเกิดมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็แสดงว่ามันถึงคราวซวยของเรา เพราะว่า บ้านทุกหลังที่นี่เขาเป็นลักษณะรูปแบบเหมือนกันแบบนี้หมดเลย เขาจะมีเป็นประตูบานเลื่อนข้างหลังบ้านกันทุกบ้านเลย แล้วบ้านมันก็ไม่มีรั้วด้วย จากนั้นโป๊ดก็ไม่ได้คิดกังวลอะไรเรื่องแบบนี้อีก ก็ทำให้เกิดความสบายใจมากขึ้น แล้วก็ไม่มีความวิตกอีกเลยนะคะ ตอนที่โปนอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไทยนะคะ ที่เคยอยู่ก่อนที่จะย้ายมาที่อเมริกาเนี่ยนะ ป้าโอ๊ตอยู่บนชั้นที่คิดว่าชั้น2 ถ้าจำไม่ผิดชั้น2หรือชั้น3ประมาณนี้แหละนะด้านหลังมีระเบียงแล้วก็มีเป็นประตูบานเลื่อนนะคะห้องที่ติดกันเนี่ยก็ไม่ใช่แบบห้องติดกันเลยไม่ใช่แบบระเบียงกับระเบียงติดกันไม่สามารถจะปีนผ่านได้อพาร์ตเมนต์ที่ป้าโอ๊ตอยู่เนี่ยเจ้าของห้องเขาคงคิดถึงเรื่องการปีนด้วยแหละเขาก็เลือกสรรคนที่มาอยู่คนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่โบอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติคนไทย มีบ้างเล็กน้อยนะคะ จะเป็นลักษณะที่มีห้องระเบียงหนึ่งห้องแล้วมันก็จะเป็นแบบโล่งๆไปเลยไม่มีอะไรที่ยืนแล้วปีนได้เลยแล้วก็ถึงจะมีห้องถัดไปถ้าเกิดปีนก็คงตกมาตายอ่ะขาหักอ่ะถ้าไม่ตายก็ขาหักอ่ะถ้าคอหักก็ตายนะ แล้วมันก็มีประตูเป็นประตูเลื่อนกระจกแบบหลังบ้านโอ๊ตเนี่ยแล้วก็เป็นระเบียงเวลาจะนอนอ่ะโอ๊ตก็พะวงอยู่เป็นเดือนเหมือนกันนะ <laughs> โอ๊ตคิดว่าเฮ้ยมันเป็นประตูกระจกบานเลื่อนอ่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่เลื่อนมันจะไม่งัดอ่ะมันทุบเข้ามามันก็เข้ามาได้แล้วอ่ะโอ๊ตก็นอนไม่หลับอยู่แบบเป็นเดือนพอออกไปยืนดูก็เห็นอยู่ว่ามันปีนไม่ได้แล้วความสูงมันก็ไม่ใช่สูงถึงกับปีนได้ไงก็ยังไม่หายที่จะระแวงและกังวลอยู่ดีนะเพราะก็เคยไปคุยกับทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของอพาร์ตเมนต์เป็นผู้หญิงสามีเป็นคนต่างชาตินะผมไม่พูดว่าชาติอะไรแล้วกันผมก็ไปคุยกับเจ้าของคนผู้หญิงเขานิสัยดีอายุมากกว่าโอ๊ตสัก 2-3 ปีนะเขาก็บอกโอ้ยคุณโอ๊ตมันปีนกันไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะว่าตอนที่สมมุติเรียกชื่อเขาว่าคุณแนนละกันจริงๆเขาไม่ได้ชื่อแนนนะบอกแนนอ่ะคำนวณอย่างดีแล้วว่าเพื่อความปลอดภัยอ่ะจะไม่ทำให้ระเบียงมีการปีนกันได้นั่นนี่เขาก็อธิบายไปเขาถึงได้ออกแบบเป็นลักษณะแบบนั้นนั่นมันก็เป็นความกังวลอย่างหนึ่งนะบ้านที่ไทยอ่ะโป๊ดูจากใน YouTube นะก็คงมีเป็นประตูบานเลื่อนด้านหลังนะปกติเราก็จะเห็นว่าประตูบานเลื่อนด้านหน้านะบ้านที่ไทยเราส่วนใหญ่เราจะมีรั้วบ้านใครบ้านมันใช่ป่ะถ้าเกิดขโมยขโจรมันเข้ามามันก็ต้องปีนข้ามรั้วเข้ามาแล้วถึงจะมาถึงประตูบ้านใช่ป่ะอย่างบ้านของพ่อป้าโอ๊ตเนี่ยเขามีเป็นประตูบานเลื่อนด้านหน้าแต่เขาจะมีเป็นประตูลูกกรงประตูรั้วบ้านพ่อกับบ้านแม่เลี้ยงอ่ะเขาเป็นทาวน์เฮาส์ข้างหลังเป็นปูนไม่มีทางออกบ้านน้องสาวป้าโอ๊ตนี่ ด้านหน้าเขาเป็นประตูบานเลื่อนน้องสาวป้าโอ๊ตเขามีรั้วไงเขาอยู่ในหมู่บ้านบ้านเขามีรั้วมันไม่ได้มีเปิดเหมือนที่อเมริกาที่นี่ไงบ้านอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวนึกถึงก่อนอพาร์ตเมนต์ที่ป้าโอ๊ตเคยอยู่ก่อนที่จะอยู่อพาร์ตเมนต์ครั้งสุดท้ายที่ย้ายมานี่เนี่ยอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆที่ทำงานแต่อันนั้นเขาไม่มีบานเลื่อนนะเขาเป็นแบบประตูแบบล็อกเปิดปิดอะโป๊มีความปลอดภัยมากกว่านะแต่ถ้าเป็นบานเลื่อนเนี่ยโป๊จะรู้สึกระแวงมากๆระแวงมากๆระแวงจนมาถึงที่อเมริกาเนี่ยแหละอย่างที่ถามไปตอนต้นวิดีโอนะคะสำหรับคุณที่มีประสบการณ์ไอ้ประตูบานเลื่อนแบบเนี้ยคุณมีความระแวง คุณทำยังไงให้มันหายระแวงถ้าคุณเป็นเหมือนป้าโอ๊ตนะแล้วโอ๊ตนึกไปถึงบ้านตาบ้านยายตอนเด็กๆไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่เพิ่งมานึกถึงตอนโตอ่ะตาบ้านยายเนี่ยนะเขาไม่มีประตูไม่มีบานเลื่อนไม่มีแม้กระทั่งประตูไม้อะไรเลยเขาเป็นเพิงๆนะสมัยก่อนอ่ะก็เปิดยกเพิงไปเลยอ่ะเพิ่งจะมาปรับเป็นประตูตอนที่ตายายเสียแล้วแล้วก็ หลานๆกับลูกพี่ลูกน้องกันเขาอยู่เขาก็ปรับแต่งให้มันเป็นประตูขึ้นมานะด้านหน้าบ้านอ่ะเขาต่อเติมอยู่ตอนเด็กๆอ่ะจำได้ว่ามันเป็นเพิงเพราะก็นึกอยู่ว่าเอ้ย เป็นแบบนั้นอ่ะมันงัดแงะเข้าไปอ่ะลำบากนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีจากข่าวบางทีจากต่างจังหวัดโดนงัดแงะอย่างเงี้ยของตายายโบ๊ทอ่ะเป็นเพิงเถิดคือถ้ามันงัดแงะเข้าไปอ่ะมันก็ต้องแบบงัดแล้วก็เอากรคืองัดให้กรมันหลุดมันก็เปิดเพิงยกได้เลยอย่างเงี้ยนะเพิ่งจะนึกออกเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้นึกอ่ะนึกแต่ว่าเอ้ยมันงัดแงะเข้าไป ลำบากมันไม่เหมือนกับประตูบานเลื่อนกระจกคือทุบทีเดียวมันก็ออกได้ที่อเมริกาเนี่ยถ้าเป็นบ้านใหญ่ๆเขาก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยเขาจะมีสัญญาณการขโมยอย่างเงี้ยคือถ้ามีคนมางัดมันก็ดังแล้วอะนะในหมู่บ้านป้าโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตไม่รู้ว่าเขาติดสัญญาณการขโมยอะไรกันไหมเพราะว่าในหมู่บ้านป้าโอ๊ตส่วนใหญ่จะเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังขนาดเล็กนะก็เหมือนบ้านป้าโอ๊ตหลังนี้เนี่ย บ้านน้อยหลังนี้เล็กๆธรรมดาเองมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรเท่าไหร่ไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดสัญญาณการขโมยกันมั่งไหมนะแต่บ้านป้าโอ๊ตนะไม่ได้ติดหรอก บ้านโบ๊ทอ่ะมีปืนพี่เตอบอกว่า มีใครมาอยู่ก็ยิงเลย <laughs> คุยกันถึงเรื่องประตูกระจกบานเลื่อนกับความวิตกของตัวเองนะคะแล้วอย่าลืมนะ ตอบคำถามกันที่โบ๊ทถามไว้ที่ต้นวิดีโอนะคะว่าคุณที่มีประสบการณ์อย่างป้าโอ๊ตเนี่ยประตูบานเลื่อนแล้วเราอยู่ในบ้านอ่ะกลางวันเงี้ยแล้วเราก็วิตกกังวลนะแล้วทำไงให้เราหายวิตกกังวลนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันแล้วก็กิจกรรมที่คุณทำนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย